ครับวันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับใน NN Channel เย้ วันนี้นะครับนัทก็จะมาแพ็คพัสดุของลูกค้านะครับ ก็ยังไงก่อนที่จะไปแพ็คก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้ทักไลน์เข้ามาสั่งของสินค้านะกันเยอะมากๆเลยนะครับ บางคนก็ผิดหวังกับที่ของหมดเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เรามาดูวันนี้มีทั้งหมดสองพัสดุนะครับ ก็มาดูพัสดุแรกนะครับ เป็นพัสดุเทรดนะครับ จากน้องนิพาพรนะครับ หรือว่าน้องฟ้าใสเนาะอยู่จังหวัดปทุมธานีส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางร้านที่นัทจะส่งไปให้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ information นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่น้องฟ้าใสเทรดนะครับ ก็จะเป็นเต้าหู้นะครับ เต้าหู้โทฟูออฟูยูนะครับ ตอนนี้มันติดราคาไว้เนอะ ก็ของแถมนะครับ ก็จะมีเป็นเอ่อ นี่นะครับ memo tape เนาะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตนะครับ โอเคก็นะให้น้องทั้งหมดสี่แผ่นเลยนะครับ นี่นะ ก็รอบหน้าให้เทรดกันเดี๋ยวให้ของแถมเยอะกว่านี้เนาะ ก็คนต่อไปนะคะ เป็นพัสดุของคนดังด้วยแหละ ก็เป็นพัสดุของนพพลวงศุบินนะครับ หรือว่าคิตตี้นะครับ คิตตี้เคคิมนะครับ อยู่จากอ่าจังหวัดชลบุรี นะครับ ก็ นี่เนาะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้เขียนว่า อันนี้ติดไว้ที่ตัวสกุชชี่นะครับ นี่เขียนว่ารีวิวด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของที่คิตตี้อุดหนุนนะครับ ก็จะเป็นสกุชชี่กระรอกน้อยนะครับตำหนิสุดโหดอุ้ย ก็นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อ information เนาะของทุกคนนะจะติดไว้ให้อันนี้นั้นติดไว้ให้ที่ซองละกันนะครับ แล้วก็จะเป็นของแถมนะครับ ก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตกับพวงกุญแจนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับสองพัสดุนี้มากๆเลยนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนนัทกันด้วยนะ บ๊ายบาย ตอนนี้นัทรับ wallet แล้วเนาะ